แมวนั้นมีความเกี่ยวข้องกับตำนานและเวทมนต์มานานแล้ว ในอียิปต์โบราณ พวกเขาได้รับความเคารพให้เป็นสัญลักษณ์ของเทพีแมวบัตเตส ในสมัยไวกิ้ง น้องแมวนั้นนับถือเป็นคนรับใช้ของเทพีแห่งความรักเฟย่า ในยุโรปยุคกลาง แมวดำถูกมองว่าเป็นบริวารและผู้ช่วยของแม่มด แม้แต่ในปัจจุบัน เจ้าของแมวหลายคนยังเชื่อว่าแมวของพวกเขามีญาณทิพย์หรือความสามารถทางจิต คุณอาจจะพบว่าบางครั้งอาจจะมีคิดอยู่บ้างโดยเฉพาะในคืนที่มืดมิดที่คุณหันไปเห็นแมวของคุณจ้องมองคุณอยู่จากมุมห้อง ทั้งนี้อาจจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าแมวมีความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่หรือเข้าถึงพลังเหนือธรรมชาติได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีความสามารถพิเศษเพราะความจริงแล้วน้องแมวแทบจะไม่จำเป็นต้องมีสัมผัสที่หกเลย ถ้าหากสัมผัสทั้งห้านั้นได้รับการพัฒนาให้เหนือกว่าขีดจำกัดของมนุษย์ ในคลิปนี้เราจะพาไปรู้ความลับสองอย่างที่แมวสัมผัสได้จากนุช ซึ่งน้องแมวจะรู้ได้ก่อนที่นุชจะรู้ด้วยซ้ำ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากเรากันด้วย ข้อหนึ่ง รู้ว่าคุณกำลังป่วยคุณคงเคยได้ยินเรื่องราวของออสการ์ แมวบำบัดในบ้านพักคนชราที่แสดงให้เห็นความสามารถอันน่าเหลือเชื่อ และอาจจะน่าขนลุกเล็กน้อยในการทำนายว่าผู้ป่วยรายใดที่กำลังจะเสียชีวิต โดยหมอนั้นได้สังเกตเห็นแม้ว่าปกติแล้วออสการ์จะไม่เป็นมิตรกับคนไข้มากนัก แต่เมื่อเขาแสดงความรักต่อคนใดคนหนึ่งอย่างกระทันหัน บุคคลนั้นมักจะจากไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ในบางครั้งคุณหมอยังพบว่าออสการ์ปฏิเสธที่จะนอนใกล้คนไข้ที่หมอเชื่อว่าใกล้จะเสียชีวิตแล้ว แต่กลับไปนอนแนบชิดกับผู้ป่วยที่ดูแข็งแรงกว่าแทน โดยในวันถัดมานั้นพบว่าผู้ที่หมอเชื่อว่ากำลังจะเสียชีวิตนั้นยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ผู้ป่วยที่ออสการ์เลือกไว้กลับจากไป หมอคิดว่าออสการ์นั้นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าผู้ป่วยนั้นได้มาถึงวันสุดท้ายของชีวิตแล้วและเริ่มแจ้งให้สมาชิกในครอบครัวของผู้พักอาศัยทราบว่าออสการ์ได้มานอนอยู่ข้างๆ ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสที่จะบอกลากันก่อน อย่างไรก็ตาม การที่แมวของคุณทำตัวน่ารักเป็นพิเศษนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณใกล้ที่จะหมดลมหายใจเสมอไป ทั้งนี้แมวนั้นยังสามารถตรวจพบอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เช่น ภูมิแพ้ ไมเกรน หรือปวดท้องได้เจ้าของแมวหลายคนรายงานว่าแมวของพวกเขาจะน่ารักเป็นพิเศษเมื่อพวกเขารู้สึกไม่สบาย ราวกับว่าพวกเขากำลังพยายามปลอบนุชเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย แมวบางตัวสามารถเปลี่ยนทักษะนี้ให้เป็นอาชีพแพทย์ได้ แม้ว่าแมวนั้นไม่ได้จัดเป็นสัตว์ช่วยเหลือหรือ Service Animals อย่างเป็นทางการ แต่แมวบางตัวก็แสดงความสามารถที่คล้ายคลึงกับสุนัขบำบัดหลายๆตัว ในการตรวจจับอาการชักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ ในปี สองพันยี่สิบสาม หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมบ้าหมูตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และมีอาการชักมากถึง เก้า ครั้งต่อสัปดาห์ พบว่าแมวเปอร์เซียที่เพิ่งรับเลี้ยงของเธอสามารถทำนายอาการของเธอล่วงหน้าได้มากถึง แปด ชั่วโมง แม็กกี้แมวของเธอจะติดตามเธอไปรอบๆ และทำหน้าที่ปกป้องเป็นพิเศษในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดอาการชัก และจะนั่งกับเธอระหว่างอาการชัก ราวกับว่าพยายามที่จะปลอบเธอ ช่างเป็นแมวที่ทุ่มเทจริงๆ แล้วพวกเขารู้ได้อย่างไร ออสการ์มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในปี สองพันเจ็ด เมื่อพรสวรรค์ในการทำนายการเสียชีวิตของเขาปรากฏในบทความของวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายว่าเขาทำได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าออสการ์อาจจะแค่กำลังอาศัยการสังเกตว่าผู้ป่วยที่กำลังจะตายนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวมากนัก แต่คนอื่นๆก็ตั้งทฤษฎีว่าเขาสามารถตรวจจับกลิ่นของเซลล์ที่กำลังจะตายได้ นอกจากนี้ยังได้มีการหยิบยกความสามารถในการดมกลิ่นของแมวเพื่อมาใช้อธิบายความสามารถของแม็กกี้ แมวเปอร์เซียในการตรวจพบอาการชัก ปรากฏการณ์ที่สัตว์สามารถตรวจจับอาการชักได้นั้นเป็นเรื่องที่ทราบกันดีอยู่แล้ว และสุนัขแจ้งเตือนอาการชักก็เป็นสัตว์ช่วยเหลือประเภทหนึ่งที่ได้รับการยอมรับแล้ว แต่เนื่องจากแมวนั้นฝึกได้ยากกว่าสุนัขจึงไม่ถือว่าเป็นสัตว์ช่วยเหลืออย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีความสามารถที่เหมือนกัน หลายคนคาดว่าสัตว์ที่มีพรสวรรค์เหล่านี้ สามารถได้กลิ่นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์โดยตรงก่อนที่จะเกิดอาการชัก และด้วยเหตุนี้จึงคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด อย่างไรก็ตามนักวิจัยคนอื่นๆแย้งว่าความสามารถพิเศษนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกลิ่นเลย พวกเขาแย้งว่าคนที่กำลังจะมีอาการชัก แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ตัวว่ากำลังจะมีอาการชักก็ตาม แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมและภาษากายโดยธรรมชาติเล็กน้อย ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเรานั้นรู้จักเราดีพอที่จะรับสัญญาณเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นุชนั้นไม่ได้สังเกต พวกเขานั้นจะรู้ว่าเมื่อใดที่เราแสดงอาการเปลี่ยนไป และหลังจากที่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดอาการชัก ก็อาจจะเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งสองเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังสามารถอธิบายได้ว่าแมวของเราตรวจพบความเจ็บปวด และอาการเจ็บปวดเล็กน้อยได้อย่างไร เป็นไปได้ว่าพวกเขาได้กลิ่นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นผลมาจากการเจ็บป่วย แต่ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่พวกเขาจะรับรู้สัญญาณหรือภาษากายของเรา ที่บ่งบอกว่าเรารู้สึกไม่สบายหรือเจ็บปวด ข้อสอง รู้ว่าตั้งท้อง เจ้าของแมวหลายคนสังเกตเห็นว่าน้องแมวจะมาคลอเคลียมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนก่อนที่จะรู้ว่ากำลังตั้งครรภ์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบมานั่งและแนบชิดกับท้องของแม่เป็นพิเศษ ซึ่งอาจเป็นปัญหาตอนที่อยากจะลุกขึ้นมาฉี่ได้ คุณอาจจะพบว่าแมวของคุณเริ่มขโมยเสื้อผ้าหรือของนุ่มอื่นๆจากรอบๆบ้านของคุณ และนำไปซ่อนไว้ที่ตู้เสื้อผ้า นี่อาจจะดูเหมือนแมวของคุณกำลังแกล้งคุณ แต่จริงๆแล้วพวกเขากำลังสร้างรังให้คุณ เช่นเดียวกับนก แมวชอบสร้างรังที่สะดวกสบายไว้สำหรับทำคลอด ซึ่งมักจะเป็นสถานที่มืด อบอุ่น และมิดชิด โดยมีเครื่องนอนนุ่มๆอยู่ข้างในเพื่อให้รู้สึกสบาย หากแมวของคุณสังเกตเห็นว่าคุณกำลังตั้งท้อง แต่ไม่เห็นคุณเริ่มสร้างรังให้ตัวเอง พวกเขาอาจจะกังวลว่าคุณไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรให้เหมาะสมสำหรับทารกที่กำลังจะเกิด น้องแมวจึงอาสาเข้ามาช่วย แล้วพวกเขารู้ได้อย่างไร มีอยู่ สองสาม วิธีที่น้องแมวอาจจะรับรู้ได้ในระหว่างที่คุณตั้งท้อง ในบางกรณีพวกเขาอาจจะรู้ก่อนคุณ อย่างแรก มีข้อเท็จจริงที่ว่าร่างกายที่ตั้งครรภ์จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยทั่วไปแล้วความแตกต่างนี้นั้น นุชอาจจะไม่สามารถสังเกตเห็นได้ แต่สำหรับแมวนั้นไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากกว่า และคุณอาจจะพบว่าตักของคุณได้กลายเป็นสถานที่ที่เหมาะเป็นพิเศษให้แมวมานั่งพัก อย่างที่สอง เกี่ยวกับฮอร์โมน ในระหว่างตั้งครรภ์ร่างกายจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แมวของคุณอาจจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แมวมีเซลล์ในการตรวจจับกลิ่นมากกว่า สองร้อย ล้านเซลล์ ในขณะที่นุชโดยเฉลี่ยมีเพียง ห้าถึงหก ล้านเซลล์เท่านั้น นอกจากนี้น้องแมวยังมีอวัยวะพิเศษเพื่อเพิ่มการรับรู้กลิ่นที่เรียกว่าป่องรับกลิ่นโวเมโลนาซาลหรืออวัยวะของเจคอบสันอยู่ในปาก ช่วยให้พวกเขาวิเคราะห์กลิ่นที่ซับซ้อนโดยเฉพาะฟีโรโมนจากแมวตัวอื่น และอาจจะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของนุชด้วย ทั้งนี้หากประสาทรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยมของแมวนั้นไม่สามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของนุช แมวก็ยังอาจจะรับรู้ถึงกลิ่นอื่นๆที่ตามมา โดยเมื่อตั้งครรภ์อาจจะทำให้คุณมีเหงื่อมากขึ้น ฉี่ตลอดเวลา และอาเจียนในตอนเช้า รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และพฤติกรรมที่แมวซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่กับกิจวัตรจะต้องรับมือ อย่างที่สาม ซึ่งน่าทึ่งที่สุด นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดการณ์ว่า แมวอาจได้ยินเสียงหัวใจของทารกในครรภ์ได้ ในขณะที่นุชอย่างเรามีการได้ยินที่จำกัด โดยจำเป็นต้องใช้เครื่องตรวจฟังการเต้นของหัวใจของทารก หรืออย่างน้อยก็ต้องแนบหูกับผิวหนังเพื่อฟัง แต่การได้ยินของแมวอาจจะดีพอที่จะตรวจจับการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นจากการนั่งอยู่ใกล้คุณเท่านั้น ตอนนี้คุณก็ได้รู้ความลับที่แมวมีความสามารถในการหยั่งรู้แล้ว หวังว่าข้อมูลของเราจะช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวได้มากขึ้น ก่อนจากกันไป บอกให้เรารู้หน่อยว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับน้องแมวอีกบ้างทางช่องคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
チャンネル登録お願いします。